มาติดตามในเรื่องของกิจกรรมดีๆที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้จัดกิจกรรมผู้ว่าสัญจรนอนอำเภอธารโตค่ะพบปะผู้นำชุมชนและประชาชนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอธารโต ที่ท่าเรือตาพะเยาอำเภอแม่หวาดจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยคณะเดินทางสัญจรไปพบกับผู้นำชุมชนและประชาชนภายใต้โครงการผู้ว่าสัญจรนอนพื้นที่อำเภอธารโตจังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยได้เดินทางไปยังบ้านในสวนหมู่ที่ สอง ตำบลแม่หวาด และเกาะทวดหมู่ที่ สิบ บ้านในหลวง ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา พร้อมกับรับฟังการนำเสนอแนวทางการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของผู้นำชุมชน ท้องที่ท้องถิ่นที่ร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้เป็นที่น่าสนใจและดึงดูดผู้คนให้เข้าเที่ยวธารโต เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้พาหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่มาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ติดตามงานสำคัญตามแผนงานโครงการใช้งบประมาณเข้ามาดำเนินการในพื้นที่ ว่ามีความก้าวหน้าอย่างไร เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ประชาชนได้รับประโยชน์หรือมีความพึงพอใจหรือไม่ นอกจากนี้นะคะ เพื่อให้เห็นถึงสภาพปัญหาความต้องการของประชาชนตามความเป็นจริง โดยให้ประชาชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นได้สะท้อนปัญหาแล้วก็ข้อมูลที่แท้จริงว่าประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างไรบ้าง โดยให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าไปดำเนินการเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ นอกจากนี้ยังเป็นการสำรวจพื้นที่เพื่อดูศักยภาพที่จะพัฒนาต่อยอด โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวที่ประชาชนต้องการแล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาไปด้วยกัน ซึ่งจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดด้านความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นได้ว่าพื้นที่ของจังหวัดยะลา มีความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวค่ะ